อุ้ยข้างล่าง กดไว้กดไว้กดไว้กด
อย่าฆ่าอย่าฆ่า
กดตรงหัว
อย่าฆ่าอย่าฆ่าเอาไปปล่อย
กดตัวด้วยดิกดตัวด้วย
เออกดอย่าฆ่านะเอาไปปล่อย จับใกล้ๆหัวนะอย่าจับแรงอย่า
ร้อย
ไปปล่อยนะไปปล่อย ไปเอาไปปล่อย เอาท่านไปปล่อยที่ ต้นไม้หลังสวนนะ
นี่มันเขียวธรรมดาเนี่ย
ไม่น่าเขาได้
งูว่ามัน